วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรี วะยัสซิรลีอัมรี วะฮลุลอุกดะตันมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการลอยกระทงหรือเทศกาลวันลอยกระทงเนี่ย ได้พูดคุยกับพี่น้องมาหลายครั้งแล้ว วันนี้จะขออนุญาตพูดคุยอีกสักประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการลอยกระทง พี่น้องครับต้องตอกย้ำกันอย่างนี้นะครับว่าไม่อนุญาตสำหรับผู้ศรัทธา ที่จะเข้าไปเกี่ยวข้อง ไปมีส่วนร่วม ไปเที่ยวงาน ผลิตกระทง ทำกระทงประกวด หรือ เข้าไปมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมของวันลอยกระทง เพราะ มันเป็นส่วนหนึ่ง ที่ เกี่ยวข้องกับตำนานต่างๆเรื่องราวต่างๆของการลอยกระทง มีพื้นฐานอยู่บนการสักการะบูชาต่อพระเจ้าของศาสนาอื่นทั้งสิ้น นี่ต้องย้ำแบบนี้นะ จึงเป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่อนุญาตนะพี่น้องสำหรับผู้ศรัทธา รู้แล้วเข้าใจแล้วพี่น้องต้องออกห่าง ไม่ใช่รู้แล้วเข้าใจแล้วก็ยังดื้อดึง ถ้ารู้แล้วเข้าใจแล้วว่า วันลอยกระทงเป็นเทศกาลที่วางอยู่บนพื้นฐานของการสักการะบูชาต่อเทพเจ้าอื่น จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วเราก็ยังดื้อด้านเข้าไปร่วมอีก ก็เท่ากับว่าเรา <coughs> มีส่วนร่วม เท่ากับว่าเรา ไปแสดงความยินดี <coughs> เท่ากับว่าเรา ไปพอใจ ต่อการที่จะให้มีการเคารพสักการะอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นสถานภาพที่อันตรายเป็นเรื่องที่อันตรายมากที่สุดสำหรับชีวิตของผู้ศรัทธา หน้าที่ที่มันใหญ่ที่สุดสำหรับชีวิตของเราเนี่ยนะพี่น้อง ต้องพยายามอย่างยิ่ง ที่จะปกป้องตัวของเราเนี่ย ให้พ้นจากบาปใหญ่ชนิดหนึ่ง ซึ่งบาปชนิดนั้นก็เรียกว่าอัชชิรกุ การตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่ง การตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมันเป็นบาปชนิดที่ว่าอัลลอฮ์จะไม่กรุณาไม่เมตตาอภัยให้ ซึ่งเป็นเรื่องที่จะทำให้คนคนนั้นเนี่ย สิ้นสภาพแห่งการเป็นมุสลิมแล้วก็ที่พำนักอันถาวรพี่น้องจำไว้นะ ที่พำนักอันถาวรของคนที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์นั่นคือ ไฟนรก อินนะฮูมัยยุชริกบิลลาห์ ฟะกัดฮัรรัมัลลอฮุอะลัยฮิลญันนะห์วะมะวาฮุนนารวะมาลิซซอลิมีนะมินอันซอรแท้จริงผู้ใดก็ตามแต่ที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์จะทำให้สวรรค์เป็นที่ต้องห้ามสำหรับเขา แล้วก็จะทำให้นรกเป็นที่อยู่อันถาวรที่พำนักอันมั่นคงของเขาในนรกญะฮันนัม ไม่มีการช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้นสำหรับผู้ที่อาธรรมกับอัลลอฮ์ด้วยการตั้งภาคีต่อพระองค์ บรรดานักวิชาการของสถานีโทรทัศน์ไวท์ชาแนลทุกคน ได้ประชุมกันแล้วแล้วก็ ตระหนักถึงความรับผิดชอบตรงนี้ของ ผู้ที่มีความสามารถ ที่จะให้ความกระจ่าง อธิบาย ให้รายละเอียดให้ความรู้กับพี่น้องว่าเทศกาลวันลอยกระทง มีพื้นฐานอยู่กับการบูชายันต่อพระเจ้าในศาสนาอื่นๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นศาสนาพราหมณ์ศาสนาพุทธนะครับซึ่งก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเชื่อแห่งพระเจ้าทั้งนั้น เราจึงไม่สามารถเข้าไปเกี่ยวข้องได้ถ้าไปเกี่ยวข้องนบีตัดสินว่าเรากับเขา เป็นพวกเดียวกัน ดังที่ผมเคยยกตัวอย่างไปแล้วนะพี่น้อง นั่งบนโต๊ะอาหาร เราเนี่ยไม่กินเหล้าอยู่คนเดียวแล้วเราเกรงเกรงกลัวอัลลอฮ์ คนคนหนึ่งนั่งกินเหล้าไอ้นี่ก็กินเหล้าไอ้นี่ก็กินเหล้าเราคนเดียวไม่กินเพราะยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ถ้ายังคงนั่งอยู่ที่โต๊ะนั้น เรากับคนกินเหล้าบาปเท่ากัน อ้าวในสถานที่ในงานเฉลิมฉลองที่เขามีการเฉลิมฉลองต้อนรับสักการะบูชาพระเจ้าอื่นจากอัลลอฮ์ เราก็เข้าไปร่วมเกี่ยวกับเรื่องนั้นด้วยเข้าไปเที่ยวในนั้นด้วยเข้าไปมีส่วนร่วมในงานนั้นด้วยเรากับคนที่บูชายันพระเจ้าในศาสนาของเขาเรากับเขาเท่ากันก็คือสิ้นสภาพแห่งการเป็นมุสลิม นี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องที่หนักมากผู้ศรัทธาทั้งหลายจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปกป้องตัวของเราเองเนี่ยให้พ้นจากการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซึ่งถือว่าเป็นบาปที่ใหญ่ที่สุดที่มีผลเกี่ยวเนื่องไปถึงชีวิตหลังความตายและก็เกี่ยวเนื่องไปถึงการในวันตัดสินที่ยิ่งใหญ่นะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีอยู่ครั้งหนึ่งพี่น้อง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถามว่า อะตุฮิบบูนะอันตะกูนูรุบอะอะฮลินญันนะห์ ท่านทั้งหลายพอใจไหม ที่ท่านทั้งหลายเนี่ยจะมีจำนวนจากประชาชาติของฉันเนี่ยประชาชาติของพวกท่านยุคสุดท้ายเนี่ย จะมีจำนวนหนึ่งส่วนสี่ของชาวสวรรค์โอ้เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ดีใจมาก และนบีก็ถามต่อ อะตุฮิบบูนะอันตะกูนูซุลุซะอะฮลินญันนะห์ท่านทั้งหลายพอใจไหมที่ท่านทั้งหลายจะมีจำนวนเท่ากับหนึ่งส่วนสามของชาวสวรรค์ เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ก็ดีใจมากซึ่งเป็นจำนวนที่มากเหลือเกิน ท่านนบีก็บอกต่อในคำถามที่สามนะ บอกว่าอะตุฮิบบูนะอันตะกูนูชัตรออะฮลินญันนะห์ ท่านทั้งหลายพอใจไหมที่พวกท่านเนี่ย จะมีจำนวนครึ่งหนึ่ง ของคนที่อยู่ในสวรรค์ทั้งหมดโอ้โหเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ดีใจกันมาก ท่านนบีก็บอกว่าฉันเนี่ย หวังเหลือเกินว่าประชาชาติของฉันเนี่ยจะได้เข้าสวรรค์กันเยอะๆแล้วก็มีจำนวนครึ่งหนึ่ง ของชาวสวรรค์ แต่ท่านนบีก็บอกว่าคนที่จะได้เข้าสวรรค์เนี่ย เงื่อนไขของมันก็คือหัวใจของเขานั้นจะต้องหลุดพ้นออกจากการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ หัวใจและพฤติกรรมของเขาจะต้องหลุดพ้นออกจากการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ แล้วนบีก็บอกบอกอย่างนี้นะครับว่า วะอันตุมบิมันซิละติชชิรกีกัชชะรติลบัยฎอฟีจิลดิซาริลอัสวัด ลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ สำหรับพวกท่าน กับการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์เนี่ย มันมีจำนวนที่แตกต่างกันถึงขั้นนี้ เหมือนกับการที่พวกท่านมีจำนวนน้อยนิดที่ไม่ได้ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์เปรียบประดุจดังเส้นสีขาว ผมสีขาวหรือขนสีขาวเพียงเส้นเดียวอยู่บนผืนหนังสีดำทั้งผืน ผืนหนังสีดำนั้นก็คือตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ แต่ขนสีขาวเพียงเส้นเดียวที่อยู่บนผืนหนังนั้นน่ะ นั่นคือคนที่บริสุทธิ์ สีขาวที่ใสสะอาดที่ไม่มีการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เห็นหรือยังพี่น้อง จำนวนของคนทำชีริกต่ออัลลอฮ์นั้นมันเยอะเหลือเกิน ในยุคประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พวกท่านทั้งหลายถ้าเปรียบถึงจำนวนของคนที่ตั้งภาคีพวกท่านทั้งหลายนั้นเหมือนกับคนที่อยู่ใน ในเส้นสีขาวนั่นนะ คนที่ตั้งภาคีคนที่ปฏิเสธอัลลอฮ์คนที่ไม่ได้นับถือไม่ไม่ไม่ปฏิเสธต่อศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนเหล่านั้นจำนวนมากเหลือเกิน พวกท่านทั้งหลายแม้ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในอิสลามนี่แหละแต่การตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์มันเกิดขึ้นอย่างดาษดื่นเหลือเกิน เทศกาลสังเทศกาลลอยกระทงเนี่ย อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะ ที่ มันเกี่ยวข้อง กับเรื่องของการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยเหตุนี้แหละ บรรดาคณาจารย์ที่อยู่ในสถานีโทรทัศน์ White Channel ต้องการเหลือเกินพี่น้องอยากที่จะให้พี่น้องเข้าใจในเรื่องนี้ซะ ปลดเปลื้องตัวเองออกจากเรื่องของเทศกาลลอยกระทง อย่าไปเกี่ยวข้องอย่าไปยุ่งเกี่ยวอย่าไปร่วมงานอย่าไปผลิตกระทงอย่าไปอย่าไปแสดงความยินดีในเทศกาลนี้อย่างเด็ดขาด เพราะเป็นเทศกาลที่มันเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาของเขาแล้วในการบูชายันต่อพระเจ้าในศาสนาของเขา หรืออีกในหนึ่ง บางคนก็บอกว่าการลอยกระทงเนี่ยเป็นการสะเดาะเคราะห์ เป็นการเอาเคราะห์ภัยออกจากตัวเอง ลอยกระทงเพื่อที่จะลอยเอาสิ่งที่ไม่ดีไม่ดีเนี่ยออกไปจากตัวเอง จึงมีการ เอาสัญลักษณ์ของตัวเองเนี่ยใส่ไปในกระทงด้วย ตัดเล็บตัดผม นะ ตัดขนต่างๆเหล่านั้นใส่เข้ามาในกระทง รวมทั้งมีการเอาเศษเงินห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาท บางคนรวยหนึ่งก็รวยหน่อยก็นั่นแหละเป็นธง แบงค์ร้อยสีแดงลอยไปด้วย เพื่อเป็นการเป็นสัญลักษณ์ของตัวเองที่มันน่าจะนำเอาความไม่ดีเนี่ยออกจากตัวเองนี่คือความเชื่อของศาสนาอื่นพี่น้อง เป็นความเชื่อ ที่ผู้ศรัทธาจะไปเชื่ออย่างนี้ไม่ได้อย่างเด็ดขาดแต่มันก็เป็นสัญลักษณ์ของเขาแล้วไงลอยกระทงเพื่อ ปัดเอาความทุกโศกเอาความไม่ดีเอาความเคราะห์กรรมโชคร้ายต่างๆออกไปจากตัวให้มันลอยออกไปจากในตัว จึงมีคำถามอยู่คำถามหนึ่งบอกว่า เราไม่ไปร่วมงานลอยกระทงเราไม่ผลิตกระทงเราไม่ไปร่วมเฉลิมฉลองเราไม่ไปร่วมงาน แต่เราจะพายเรือไปเก็บสตังค์ในกระทงเนี่ยได้ไหม พายเรือเนี่ยบ้านอยู่ชายคลองพายเรือไปกระทงที่ลอยลอยมามันเห็นนี่ไหมมีดวงไฟ ก็ไปเก็บ ผมเองตอนเด็กๆก็บอกตรงๆยอมรับเลยนะไปเก็บเหมือนกัน เนี่ยอยู่ที่บ้านป่าเนี่ยบ้านผมอยู่ชายคลองเลย เสร็จแล้วก็พายเรือออกจากคลองบ้านป่าก็ออกคลองตันไปนู่นหลัดพงหลัดพาวพายเรือไกลมากได้สตังค์มาเยอะ เพราะตอนนั้นยังไม่รู้ศาสนาเนี่ยป๋าก็ไม่ได้สอนมะก็ไม่ได้สอน ก็เห็นว่าได้ตังค์ก็เอาจะไปก็ไปเรือว่างอยู่เนี่ยพายไป ไอ้การเก็บสตังค์มาแล้วก็เอามาใช้สอยสตังค์ตรงนั้นเนี่ยของคนในศาสนาพุทธเนี่ยเขายังไม่เอาเลยเขาบอกให้มันจมลงไปในน้ำเถอะเพราะมันเป็นสตังค์ที่จะเอาเคราะห์กรรมเนี่ยออกไปจากชีวิตของพวกเขาไอ้ใครไปเก็บสตังค์มามันก็จะมีเคราะห์กรรมไปด้วยเขาเชื่อกันอย่างนั้น ไอ้เราเนี่ยนะจะไปเก็บสตงสตังค์ตรงนั้นมาได้ไหมพี่น้อง ก่อนอื่นนะครับขอบอกกับพี่น้องนะครับว่าที่มาของการใส่สตังค์ตรงนั้นไป ก็เพื่อเป็นการ เป็นการนำเอาเคราะห์กรรมต่างๆในความเชื่อของเขา บางพวกก็บอกถือว่าเป็นการบูชายันต่อ เอ่อพระเจ้าแห่งแม่น้ำ นะในตามความเชื่อของเขา แล้วในเมื่อพื้นฐานของความเชื่อของเขาเป็นแบบนี้ ก็แน่นอนพี่น้องรู้คำตอบแล้วไปเอามาได้ไหม ไปเอามาไม่ได้ สตางค์ตรงนั้นอย่าไปเอามา มันเป็นพิธีกรรมของเขาเหมือนกับอาหารอะไรต่างๆที่มันไปผ่านพิธีกรรมไหว้จงไหว้เจ้าอะไรมาแล้วเนี่ยผมเนี่ยให้น้ำหนักว่ามันกินไม่ได้ กินไม่ได้พี่น้อง ซึ่งบางคนก็บอกว่าเอ๊ะแล้วก็ในสมัยของท่านนบีหลังจากฟัตุลมักกะฮ์แล้วเนี่ยนบีสั่งให้ไปเอาอะไรล่ะข้าวบาเล่ข้าวฟ่างข้าวสาลีในยุ้งฉางที่เขาเอามาบูชายันต่อเจเวตรอบๆกะบ้านเนี่ยเอามากินเอามาแจกจ่ายกันเอ๊ะทำไมตรงนั้นกินได้เดี๋ยวทำไมอาหารแบบเนี้ยที่เขามีการไหว้จงไหว้จาแล้วเราจะกินไม่ได้ ผมก็ยังย้ำว่า ในสมัยนบีที่ไปยุคนั้นไปเอาข้าวในยุ้งฉางต่างๆเอามาแจกจ่ายกัน เอามาในฐานะที่เจเวตต่างๆ เจเวตต่างๆที่อยู่รอบกาบ้านเนี่ยถูกทำลายหมดแล้วนะ ถูกทำลายหมดแล้ว แล้วเราไปเอาณเวลานี้เราไปเอาของไหว้เจ้าเอาของอะไรต่างๆที่มันเป็นเศษสตางค์ในกระทงที่เขาไหว้เจ้าแล้วเนี่ย โดยที่พระเจ้าของเขาเขาก็ยังมีการเชื่อถือ มีการเคารพสักการะกันอย่างอย่างดาดดื่นโดยที่ไม่มีการถูกทำลายอะไรเลยเนี่ย จะไปเอามาเนี่ยเอามาในสถานะไหน นี่คือสิ่งหนึ่งที่ที่เรารู้แล้วว่าโอ้เรื่องแบบนี้มันเป็นพิธีกรรมของพวกเขา มันแปลกนะ ตรงที่ว่าคนบางคนเนี่ยบอกว่าโอ้โหอาหารที่เขาเลี้ยงกันในการทำบุญมีอิซิกุโบอะไรนะอาหารนั้นกินไม่ได้นะมันฮารามนะ แต่ไอเรื่องบอกของอาหารที่มันมีการอะไรนะสักการะต่อเทพเจ้าแล้วบอกว่าอาหารเนี่ยฮาลาลในการบริโภค ผมขอยืนยันว่าสตังในกระทงอย่าไปเอามาเลย มันเป็นสตังที่เขาเกี่ยวข้องกับพิธีกรรม นะเหมือนกับเงินปากผีเนี่ยเงินปากผีที่เหรียญสิบ นะเหรียญห้าที่เอาใส่ไว้ในปากของศพของของคนต่างศาสนาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของพิธีกรรมของเขาปล่อยเขาไปอย่าไปเอามานะไอการเข้าไปเอาเข้าไปเอาประโยชน์จากเทศกาลลอยกระทงเนี่ยน่าเท่ากับว่าเราเนี่ยเข้าไปยอมรับในพิธีกรรมของพวกเขาคือไปแสวงหาประโยชน์จากพิธีกรรมอย่างหนึ่งที่มันมีการบูชายันพระเจ้าอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็เรื่องราวของวันลอยกระทงคิดว่าคงจะเป็นที่กระจ่างกับพี่น้องแล้วอย่าไปมีส่วนร่วมอย่าไปเอาตังในกระทงอย่าไปร่วมผลิตกระทงอย่าไปทำกระทงขายอย่าไปร่วมงานสังสรรค์ของพวกเขาเพราะมันกลายเป็นสัญลักษณ์ไปแล้วในเรื่องของงานลอยกระทงว่าเป็นการเฉลิมฉลองเพื่อสักการะเทพเจ้าอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคงจะให้ข้อสรุปกับพี่น้องแล้วก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเนี่ย สามารถที่จะปกป้องลูกหลานของเรา ให้พ้นจากบาละชนิดนี้ให้ได้ เพราะมันเป็นบาละอย่างหนึ่งที่ถ้าหากว่าเราละหลวมไม่สนใจยังปล่อยปละละเลย เป็นไปได้ว่าลูกหลานของเรา อาจจะเสนอตัวเองไปสู่การตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งที่พำนักอันถาวรของคนที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺพี่น้องรู้ไปแล้ว นั่นก็คือนรกจะฮันนัมจะเป็นที่พำนักอันถาวรของคนที่สิ้นสภาพแห่งการเป็นมุสลิมด้วยการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
รายการคิดอย่างผู้ศรัทธา
สิ่งที่สำคัญไม่น้อยกว่าการส่งต่อความมั่งคั่งทางธุรกิจ คือการส่งต่อโอกาสทางความดี เพียงเปิดบัญชีเงินฝากรักษาทรัพย์กับกองทุนธนาคารอิสลามธกสวันนี้ ฝากครบทุกๆ สองพัน บาท มีสิทธิ์รับรางวัลเพื่อทำฮัจญ์หรืออุมเราะห์ฟรี มอบรางวัลครั้งแรกเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รวมมูลค่ารางวัลกว่า ห้า ล้านบาท ร่วมประกาศรายชื่อผู้ได้รับทุนฮัจญ์หรืออุมเราะห์ทางสถานีความดี White Channel และธนาคารสาขาที่ท่านเปิดบัญชี เพราะเราเชื่อเสมอว่าโอกาสที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมการให้ที่ใหญ่ยิ่ง ทุกโอกาสเป็นจริงได้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กองทุนธนาคารอิสลามธกสทั่วประเทศ โทร ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า ห้า ห้า
เมื่อน้ำมันฮับปะทุเซาดะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ และสารที่ช่วยบำรุงผิวพรรณหลายชนิดมาอยู่ในส่วนประกอบของสบู่เหลว ไวท์ช็อปขอเสนอ Black Sheet Shower Gel ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวกายสรรพคุณฮับปะทุเซาดะมีคุณสมบัติฆ่าเชื้อในตัวทำให้ชำระสิ่งสกปรกจากมลภาวะต่างๆสำหรับทุกสภาพผิวช่วยรักษาความชุ่มชื่นให้กับเซลล์ผิวหนังลดอาการแห้งกร้านของผิวบรรเทาโรคผิวหนังบางชนิดเช่นผื่นผิวหนังเรื้อรังลดจุดด่างดำที่ผิวหนังช่วยผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวแลดูกระจ่างใสขึ้นช่วยปรับสภาพผิวที่ไหม้จากแสงแดดฟื้นฟูผิวที่หมองคล้ำให้กลับมามีชีวิตชีวาผ่านการรับรองมาตรฐาน จี เอ็ม พี และจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ราคาขวดละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ สี่ สอง สี่ สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ สี่ สอง ห้า ห้า เพื่อสุขภาพผิวที่ดี เช่นคุณ
اللهم صل على سيدنا محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่าน ความปราณีจากพระองค์บารอกัตจากพระองค์สลามัตจากพระองค์จงประสบแด่พี่น้องทุกคนด้วยครับ ขอให้อัลลอฮ์ได้ประทานให้พวกเราได้มีอายุยืนนาน และก็ทำความดีสะสมความดีให้มากไว้ และต่อไปอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนให้แก่ให้แก่พวกเรา ซึ่งความดีต่อไปในโลกหน้าหลังจากที่เราได้จากโลกนี้ไปแล้ว พี่น้องครับ เราทำงานเพื่อดุนยานั้น เพื่อ ประทังชีวิตของเราอยู่ในโลกนี้ แต่เป้าหมายของเราก็คือเพื่อวันอาคิเราะห์นั่นเอง นั่นคือเป็นเป้าหมายของพวกเรา เพราะฉะนั้นว่าเป็นสิ่งที่แน่นอนพวกเราทุกคน จะต้องแสวงหาความพอพระทัยจากอัลลอฮ์ อย่าลืม กลางวันกลางคืนยามเช้ายามเย็นตลอดเวลา ให้เราอยู่ในแนวทางของอัลอิสลาม อินชาอัลลอฮ์ หลังจากที่เราหมดอายุแล้ว อัลลอฮ์จะให้เราอยู่ในสุสานอย่างสบาย อัลลอฮ์จะให้อยู่ที่ทุ่งมัชชัรอย่างสบาย อัลลอฮ์จะตอบแทนให้แก่พวกเรา ต่อไปในอนาคตนั้นก็คือความสบายนั่นก็คืออัลญันนะห์ พี่น้องครับวันนี้ก็เป็นวันที่ฉันจะต้องพูดเรื่องของ ชมรมมุสลิมสัมพันธ์ภาคใต้สักหน่อย ก็ เมื่อวานก็พี่น้องของเราก็ได้ดูจากหน้าจอว่า ถ้าพี่น้องเราที่จะมีการสนับสนุน เป็นเงินนะครับ ท่าน จะให้มากหรือท่านจะบริจาคมากหรือน้อย ก็สุดแล้วแต่เมื่อวานนี้ฉันก็บอกแล้ว ดูจากตัวหนังสือที่เดินอยู่หน้าจอนะครับ ธนาคารกรุงกรุงไทยสาขาตลาดหัวอิฐเลขที่บัญชี แปดหนึ่งหก ศูนย์ห้าสอง หกเก้าเก้าเจ็ด แปดหนึ่งหก ศูนย์ห้าสอง หกเก้าเก้าเจ็ด ชื่อว่าชมรมมุสลิมภาคใต้ และเวลาท่านกรอกลงไปก็จะมี ผู้ที่ถอนเงินได้ก็คือสามท่าน ได้แก่ตัวของฉันเอง ชื่อบัสรีดาราไก ประธานชมรมมุสลิมสัมพันธ์ภาคใต้ นายอับดุลลอฮ์ เววนจิต เลขานุการ แล้วก็ เป็นครูสอนในโรงเรียนเดียวกัน แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือชื่อ นายดุลดออุลอดุล ดุลดาราไก น่าจะชื่อว่าอดุลมึงก็เหลือแต่ดุลอย่างเดียวนายดุลดาราไก เป็นพนักงานฝ่ายการเงิน ส่วนรองประธานนั้นอยู่ที่จังหวัดกระบี่หนึ่งคน ลุกมานยะลา แล้วก็อาจารย์อับดุลรอฮีมศรีวิรัตน์ ก็อยู่ที่จังหวัดสงขลา แต่ส่วนเปิดบัญชีนี่มีชื่อสามคนเท่านั้นเอง แต่ถ้าพี่น้องจะบริจาคก็เชิญเลยครับ เงินทุกบาททุกสตางค์นำไปใช้ในวิถีทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เงินอันนี้ไม่ใช่เฉพาะว่าคนในจังหวัดสมาชิกในจังหวัดภาคใต้ นอกเหนือจากสมาชิกที่ที่ใครที่ใจบุญนะครับ ใจบุญต้องการที่จะช่วยในวิถีทางของอัลลอฮ์ ท่านที่มีเงินอยู่ไม่ว่ามากหรือน้อย นะ ท่านมีเงินเยอะก็บริจาคเยอะมีเงินน้อยก็บริจาคน้อย นะครับ หรือว่าท่านจะส่งข้อความหนึ่งข้อความใดส่งไปทางอีเมลก็ได้ที่มีตัวหนังสือไหลอยู่หน้าจอนี่แหละครับ หรือว่าท่านจะส่ง เป็นโทรศัพท์หรือว่าส่งเป็น Facebook ก็ได้ครับ นะหรือว่าท่านจะส่งไปด้วยภาพหรืออะไรก็สุดแล้วแต่ในเรื่องนะในยุคของ เทคโนโลยีที่มันก้าวหน้าอยู่อย่างนี้ นะครับอินชาอัลลอฮ์ ครับนโยบายในเรื่องของพวกเราที่เมื่อวานในฉันได้พูดว่า เรามีโครงการในการที่จะจัดงาน ของชมรมมุสลิมภาคใต้เป็นมติเอกฉันท์แล้ว วันที่สิบสี่ก็จัดที่จังหวัดพังงาที่บ่อแสน เดือนมีนาคม วันที่สิบห้ามีนาคมจัดที่หาดใหญ่ ครับหารายได้เข้าชมรมเพราะตอนนี้งบ นะน้อยไม่ค่อยมีเงินนะครับ ฉันเองก็เพิ่งมารับรับตำแหน่ง พี่น้องครับ แสวงหาความพอพระทัยในวันนี้ฉันก็จะนำหะดีษของท่านนบี ในช่วงนี้ฉันก็นำหะดีษสั้นๆนะเป็นเพราะว่าพูดคุยกันในเรื่องของชมรมมากกว่า แต่ว่าพอหลังจากนี้แล้วก็ฉันก็จะพูดคุยกันในด้านวิชาการ ในเรื่องของชมรมว่ากันอีกในคราวต่อไป ฉันเองก็มาถึงที่ไว้นะเมื่อเช้าเนี่ยนะ แล้วก็ก็มีโอกาสได้มาพูดคุยกับพี่น้องของเรา นะครับในวันนี้ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วันนี้ฉันจะพูดคุยกับพี่น้องของเรานั่นก็คือในเรื่องของผู้ที่มีมารยาทดีต่อจากเมื่อวาน ในศาสนาอิสลามนี่ส่งเสริมให้มีมารยาท บุอิสตุลิอุตัมมิมามะการิมัลอัคลาก ท่านนบีบอกว่า ฉันเนี่ยนะ ฉันนบีมุฮัมมัดเนี่ยนะบุอิสตุถูกบังเกิดมาให้เป็นรอซูลเนี่ยนะ ลิอุตัมมิมาเพื่อความสมบูรณ์มะการิมัลอัคลากมารยาทอันทรงเกียรติ นะมารยาททรงเกียรติทุกเรื่องต้องมีมารยาท จะเข้ามัสยิดก็ต้องมีมารยาทในมัสยิด แม้แต่จะเข้าส้วมขอโทษนะ เข้าห้องน้ำนี่เข้าส้วมต้องมีมารยาทของอิสลาม
White Channel สถานีความดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
White Channel สถานีความดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
Find a place for you and I. You and I. Salam, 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 salam.
สิ่งที่สำคัญไม่น้อยกว่าการส่งต่อความมั่งคั่งทางธุรกิจ คือการส่งต่อโอกาสทางความดี เพียงเปิดบัญชีเงินฝากรักษาทรัพย์กับกองทุนธนาคารอิสลามธกสวันนี้ ฝากครบทุกๆ สองพัน บาท มีสิทธิ์รับรางวัลเพื่อทำฮัจญ์หรืออุมเราะห์ฟรี มอบรางวัลครั้งแรกเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รวมมูลค่ารางวัลกว่า ห้า ล้านบาท ร่วมประกาศรายชื่อผู้ได้รับทุนฮัจญ์หรืออุมเราะห์ ทางสถานีความดี White Channel และธนาคารสาขาที่ท่านเปิดบัญชี เพราะเราเชื่อเสมอว่าโอกาสที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมการให้ที่ใหญ่ยิ่ง ทุกโอกาสเป็นจริงได้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กองทุนธนาคารอิสลามธกสทั่วประเทศ โทร ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า ห้า ห้า
ด้วยกับความภูมิใจกับโรงเชือดไก่มุสลิม ที่ได้รับใบอนุญาตจากกรมปศุสัตว์ ใจเผื่อแผ่ค้าสัตว์ปีก จำหน่ายไก่สดทั้งปลีกและส่ง บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ติดต่อ ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า เก้า ศูนย์ สาม สี่ บริหารงานโดยบังมินใจเผื่อแผ่
Salam, salam.
สอง หนึ่ง
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการสลามยามเช้า ทางสถานีไวท์ชาแนลสถานีความดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประจำเช้า